เพื่อนตอบมาแล้ว เลขคู่ของครูอังคือเลข number two หมายเลข2ถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ ตัวเองด้วยค่ะ เลข2เป็นเลขคู่ นอกนั้นเป็นเลขคี่หมดเลย ดูแถวต่อไปมีเลขอะไรบ้างคะ พูดภาษาอังกฤษค่ะ 11 9 ตกลงตัวไหนเป็นเลขคู่ของครูอังเนี่ย เจอไหมเนี่ยเลขคู่ของครูอังอยู่ไหนเนี่ย เจอไหมเนี่ยเลขคู่ของครูอังอยู่ไหนเนี่ย เจอไหม มีเพื่อนตอบมาแล้ว เลขคู่ของครูอังคือเลข 4แถวที่3ดูใหม่ 1 3 12 13 17 เลขคู่ของครูอังคือเลขอะไรนะ เลขอะไรนะ พีทไม่ได้เดี๋ยวพีทไปหัดท่องลูกแล้วตามไปดูเทปเก่าลงไปดูเทปเก่า ไม่มีเลข2ตัวเดียวนี่ครูอังไม่มีเลข2เลขอะไรคะ มีคุณ มี1มี3 12 13 17เลขคู่คือเลข12ค่ะ ถูกต้องค่ะ12คือเลขคู่12 4 16 18 20ใช่ไหมต่อไป 16 ภาษาอังกฤษค่ะ ข้าวหอมเสียงดังกว่านี้หน่อยนึง Newton เสียงดังด้วย พิมพ์9พิมพ์13ภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาอังกฤษค่ะ 13 17 19ตกลงว่า เลขไหนเป็นเลขคู่คะ เลขไหนเป็นเลขคู่คะ อ้าวคำตอบมาคือ 16 ถูกต้องค่ะอ้าวข้อสุดท้ายเฮ้ยข้อนี้ยากขึ้นแล้วนะ มีเลขอะไรเนี่ย 13 อะไรเนี่ย 21 19 20 11 ตกลงตัวไหนเป็นเลขคู่คะ ได้คำตอบหรือยังคะ ได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบคือ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20คำตอบคือตัวนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ ตัวเองหน่อยค่ะ ตบมือตัวเองเลยค่ะเก่งมาก ตกลงเลขคู่ทำได้แล้วใช่ไหม ใช่ไหมคะ รู้จักเลขคู่แล้วใช่ไหม ใช่ไม่ใช่คะ อ่ะ เดี๋ยวครูอังชี้เลขนะ ครูอังชี้เลข แล้วเรียนพูดภาษาอังกฤษนะ พูดภาษาอังกฤษนะ คุณแม่ฟังด้วยนะว่าลูกพูดภาษาอังกฤษหรือเปล่า ครูอังชี้เลขนะ ตอบภาษาอังกฤษนะ ขอเสียงดังข้าวหอมพิมพ์9พิมพ์13พีท เบนเสียงดังแล้ว11ดีดี 7แน่แน่มีคนพูดผิดนะ 12 12 13ข้าวหอมอะไรลูกเนี่ย 17 ใช่เลย 16ภาษาอังกฤษเธอภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ 19 19 โอเชียนไม่ได้เลยใช่ไหมโอเชียนคืนที่เชื่อรู้กลับไปหมดเลยเหรอ 20 11 โอเคจบนะคะเด็กๆพูดได้ไหมคะคุณพ่อคุณแม่คะ ภาษาอังกฤษลืมกลับไปเหมือนโอเชียนไหม ไม่ได้ยินเสียงโอเชียนเลย กลับคืนสนิทเลยใช่ไหมโอเชียน มีบางคนยังไม่ค่อยได้นะคะ ไปท่องด้วยนะคะไปนับ one two three เลยเดี๋ยวเกิดเปิดมานะคะ นะคะเปิดมาเดี๋ยวลืมหมดนะคะ ได้เลขหลักเดียวอ้าว teacher รู้สอนไปแล้วใช่ไหมสอนแล้ว สอนถึง50เลยนะครูอังหรือไม่แน่ใจ50เลยนะครูอังว่าสอนถึง50ใช่ไหมพีท ครูอังว่าสอนถึง50ใช่ไหมเบนซ์ teacher รู้อ่ะ นับอ่ะ ทีนี้ดูใหม่ บรรทัดแรกใช่ไหมดูใหม่นะ ยุงมา1 3 5 2แล้วก็9เลขไหนคะที่มันมีเดี๋ยวขอตบยุงตัวหนึ่งสิ1 3 1 3 5 2 9เลขไหนมีค่ามากที่สุดคะ1 3 5 2 9เลขไหนมากที่สุดคะช่วยบอกหน่อยค่ะ เลข9ถูกต้องค่ะเลขไหนน้อยที่สุดคะ เลขไหนน้อยที่สุดคะ เลข1เลขไหนเป็นเลขคู่คะ เลขไหนคือเลขคู่คะ เลขคู่2ถูกต้องค่ะดูข้อต่อไป41 9 7 5เลขไหนมากที่สุดคะ เลขไหนมากที่สุดคะ11มากที่สุดเลขไหนเป็นเลขคู่คะ เลขคู่คือเลข คู่คือเลข4เลขไหนมีค่าน้อยที่สุดคะ เลขไหนมีค่าน้อยที่สุดคะ เลข4น้อยที่สุดเลขไหนอยู่เป็นตัวสุดท้ายคะ41 9 7 5เลขสุดท้ายคือเลขอะไรคะ ตัวสุดท้าย ถูกต้องค่ะเลข5เลขอะไรตรงกลางคะ41 9 7 5เลขที่อยู่ตรงกลางคือเลขอะไรคะ ใช่ค่ะเลข9อยู่ตรงกลางนะคะข้อต่อไปค่ะ1 3 12 13 17เลขคู่คือเลขอะไรคะเธอตามทันไหมลูกเลขคู่ เลขคู่คือเลขอะไร12เป็นเลขคู่ค่ะ12 4 16 18 20จำไว้ด้วยนะ เลขคี่ ตัวไหนมีค่ามากที่สุดคะ1 3 12 13 17เลขคี่ที่มีค่ามากที่สุดตัวไหนคะ17ถูกต้องค่ะ เลขอะไรคะอยู่เป็นตัวแรกคะลำดับที่1เลยเลขอะไรอยู่เป็นตัวแรกคะ เลขอะไรอยู่เป็นตัวแรกคะ เลข1เลขอะไรอยู่ลำดับรองสุดท้าย รองสุดท้าย รองสุดท้าย อยู่รองสุดท้ายนะ ไม่ใช่สุดท้ายนะลูก ได้ใช่ไหมคะ13ถูกต้องค่ะเลขอะไรอยู่ตรงกลางคะ เลขอะไรตรงกลางคะ 12พิมพ์9ได้ไหมลูก พิมพ์9ได้ไหม พิมพ์9กับ โอเชียนโอเชียนไม่ได้เนาะ ดูข้อสุดท้ายข้ออีกข้อหนึ่ง16 15 13 17 19เลขอะไรเป็นเลขคู่คะ คนที่ตอบคือ เอาคนที่ตอบคือเธอเลขคู่คืออะไร16 15 13 17 19เธอเลขคู่คือเลขอะไร เลขคู่คือเลขอะไร เลขคู่คือเลขอะไรเธอ16 15 13 17 19มีคุณเลขคู่คือเลขอะไร มีคุณไม่ต้องมาสะดุ้งเลยมีคุณ16 15 13 17 19เลขคู่คือเลขอะไร <laughs> เห็นนะว่าครูอังเห็นอย่างนั้นสะดุ้งอ่ะ เลขคู่คือเลขอะไร ฮะ19เหรอมีคุณ19เลขคู่เหรอ ฮะ9มันคู่กับใคร <laughs> เลขอะไรเลขคู่มีคุณ เร็วเร็ว16 15 13 17 19เลขคู่คืออะไรมีคุณ เด็กๆ19ใช่เลขคู่ไหมไม่ใช่ฮะฮะฮะ <laughs> อย่าบอกนะ ทั้งแม่ทั้งพ่อช่วยกันตอบนะมีคนตอบผิดด้วยนะเลขคู่คือเลขอะไรเด็กคะ16ค่ะ เลขคู่คือเลข16ค่ะเห็นไหมทั้งบ้านเลยไม่ตื่นเต้นกันหมดเลยไม่ใช่แต่มีคุณคนเดียว เด็กๆดูนะคะ16 15 13 17 19เลขที่มีค่าน้อยที่สุดคืออะไรคะ เบน เลขที่มีค่าน้อยที่สุดคือเลขอะไร16 15 13 17 19 13เลขอะไรมีค่ามากที่สุดใช่ไหมคะมากที่สุดนะคะพิมพ์13เลขอะไรคะ มีค่ามากที่สุด16 15 13 17 19เลขที่มีค่ามากที่สุด19 Newton เลขตัวไหนอยู่ตรงกลาง เลขตัวไหนอยู่ตรงกลาง16 15 13 17 19อยู่ตรงกลาง10เท่าไหร่กันแน่ Newton Newton เลขตรงกลางคือเลขอะไร16 15 13 17 19 13นะคะเลขอะไรอยู่ลำดับ2คะ ลำดับ2ข้าวหอม16 15 13 17 19อยู่ลำดับ2อยู่ลำดับที่2ข้าวหอม15เลขอะไร พิมพ์9อยู่ลำดับสุดท้ายคะ พิมพ์9ได้ยินป่ะนครนายกเนี่ย เลขลำดับสุดท้ายคือเลขอะไรคะ16 15 13 17 19พิมพ์9ได้ยินไหมลูก สายหลุดค่ะโอเคไม่เป็นไรลูก Newton ตอบแทนซิเลขสุดท้ายคือเลขอะไร พีทเลขอะไรสุดท้าย สุดท้าย19ครับถูกต้อง โอเชียน เลขอะไรเป็นเลขคู่คะ10 13 21 19 20แล้วก็11เลขคู่คือเลขอะไรโอเชียน เลขคู่คือเลขอะไร โอเชียนได้ไหม โอเชียนได้ไหม มีใครครูอังยังไม่ถามบ้างเนี่ยครูอังลืมถามใครบ้างเนี่ย ครูอังลืมชื่อใครบ้างก่อนที่ไม่ได้ถามเนี่ยลูก เอโอเชียนตอบได้ไหม ตอบไม่ได้ ช่วยหน่อยซิเบนซ์ เลขคู่คือเลขอะไร พิมพ์13ตอบมาแล้ว20โอเค เลขอะไรเป็นเลขคี่ที่มีค่ามากที่สุด อ้าวน้องน้ำลินค่ะมีนาค่ะอ้าวเหรอมีนาไม่เห็นออกเสียงมาเลยอ่ะ น้ำลินก็ไม่เห็นออกเสียงมาเลย อ่ะ เลขที่มีค่า เลขคี่ที่มีค่ามากที่สุด13 21 19 20แล้วก็11เลขอะไรคะ มีนาค่ะ มีนาค่ะ มีนากับน้ำลินตอบให้ครูอังเลยค่ะ ทั้งสองคนเลย ได้ไหมคะ เลขคี่ที่มีค่ามากที่สุด ข้าวหอมเลขอะไรคะ เลขคี่ที่มีค่ามากที่สุดข้าวหอม21ค่ะนะคะเลขคี่ที่มีค่ามากที่สุดคือ21เอาละค่ะโอเค วันนี้กลับไปฝึกนะคะใครที่ยังไม่รู้จักเลขตรงกลางใครยังไม่รู้จักเลขค่าเลขคู่เลขคี่ไปย้ำเตือนนะคะไม่เอา2 4 6 8 10มันจิ๊บจิ๊บไม่เอาแล้วเบื่อแล้วนะคะเพราะฉะนั้น12 4 16 18 20นะคะเอาละค่ะ เหนื่อยหรือยังคะ ยืนขึ้น stand up please ช่วยครูอังหน่อย พร้อมหรือยังยืนขึ้น เกาจนเหาร่วงเลยเหรอโอเชียน นั่นแหละเกากับพ่อสองคนนั่นแหละให้พ่อช่วยกันนั่นแหละ หมดยืนขึ้นลูก ไตตันยืนขึ้นเลยเอ๊ะวันนี้ครูอังเห็นไตตันมาหรือเปล่าเนี่ย ครูอังไม่ได้ถามไตตันเลยครูอังว่าครูอังเห็นไตตันแวบๆนะ พอจะเต้นนึกถึงไตตันไงอ๋อวันนี้ไตตันแม่ไม่ได้พิมพ์ให้ไตตันนั่งเรียนเฉยๆโอเคไตตันยืนขึ้นได้เพราะว่าตอนนี้ไม่ต้องเต้นแล้วเอาเต้นอย่างเดียวอ้าวพร้อม เดี๋ยวจะให้ เด็กๆเต้นเพลงรถตุ๊กๆแล้วก็อัดวิดีโอส่งครูอังนี่ ดีไหม อัดวิดีโอส่งครูอังด้วยนะเพลงรถตุ๊กๆนะ ดูสิว่าของใครจะท่าสวยกว่าเพื่อน พร้อม 1 2 3เบนเต้นให้เต็มที่เลยนะเพราะว่าเมื่อวานเบนยังเต้นไม่เต็มที่เลยอะเบนเต้นให้เต็มที่เลยนะ อ่ะเพราะเดี๋ยวจะต้องอัดวิดีโอส่งให้ครูอังนะทุกคนเลย Newton ด้วยทุกคนเลยนะพร้อม มีคุณด้วย เป็นไงได้ไหมคะเหนื่อยหรือยังคะ ยังไม่เหนื่อยเนาะขออีกเพลงหนึ่ง ขออีกเพลงหนึ่ง อ่ะ ย่ำเท้า เมื่อวานพีมก้าวเต้นสวยนะเพลงนี้กับคุณแม่เนี่ยแม่ก็เต้นสวยลูกก็เต้นสวยเนี่ย โยกเอวเยอะเลยค่ะขอเอวเยอะเลยค่ะสายเยอะเลยค่ะ ข้าวหอมสายเยอะเลยลูก น้ำลินมีนาถ่ายเอวด้วย เก้าชิดก้าวขาแล้วก็ชิดก้าวชิดก้าวชิด
ช้าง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 
ขอเสียงเพลงด้วย
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวช้าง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 
เดี๋ยวจัดงานกันนะ
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
แล้วเชิญคุณแม่ไปเต้นด้วยเชิญลูกด้วย
ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง
เดี๋ยวโอเชียนสอนกวางดูด้วย
มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
หน้าละลื่นเห็นเราเต้นอยู่นะ
ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวช้าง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  ช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
เป็นไงคะ เป็นไงคะ เต้นได้ไหมคะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้อย่าลืมการบ้านนะคะ ฝากการบ้านด้วยนะคะวันนี้ฝากการบ้านด้วยนะคะ2แผ่นนะคะ แล้วก็ส่งมาด้วยนะคะ ใครจะส่งท่าเต้นมาให้ดูบ้างก็ได้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ วัน ศุกร์ พรุ่งนี้วันเสาร์ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ กู๊ดไนท์ อย่าลืมดื่มนม ดื่มน้ำ แล้วก็ล้างเท้าแปรงฟันให้เรียบร้อย สวดมนต์กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ราตรีสวัสดิ์ กู๊ดไนท์ค่ะ สวัสดีค่ะ